คุณผู้ชมครับ SCG ร่วมกับชุมชนบ้านทุ่งปาหนันอยู่ที่ปะเหลียนจังหวัดตรังนะครับ ก็ไปฟื้นฟูป่าชายเลน ติดตามกับสุนิสาแสงระวีครับ
จากภาพมุมสูงที่เราเห็นพื้นที่ป่าชายเลนที่หายไปกว่า100 ไร่จากการถูกทำลายจนทำให้ป่าชายเลนเสื่อมโทรมจนเป็นที่มาของความร่วมมือกันในวันนี้ของชุมชนบ้านทุ่งปาหนันอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังค่ะ วันนี้น้อยอาสาพาคุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆกับการพลิกฟื้นคืนผืนป่าชายเลนสู่ชุมชนบ้านทุ่งปาหนันอย่างยั่งยืนแบบมีส่วนร่วมค่ะโครงการนี้ทำแล้วมีประโยชน์แค่ไหนตามน้อยไปดูกันเลยค่ะ คุณประกิตเตยแก้วประธานกลุ่มอนุรักษ์ป่าชายเลนและประมงชายฝั่งบ้านทุ่งป่านั้นเล่าให้ทีม5อาสาเพื่อประชาชนฟังค่ะว่าครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกของชุมชนบ้านทุ่งป่านั้นที่มีการจัดกิจกรรมก่อนหน้านี้ที่นี่มีความอุดมสมบูรณ์แต่หลังจากป่าชายเลนถูกบุกรุกทำให้ป่าเสื่อมโทรมค่ะทำให้การทำมาหากินก็ลำบากมากขึ้นทุกคนต้องออกเรือประมงกันไปไกลโดยมีต้นทุนที่สูงขึ้นกว่าจะได้ปลามาขายสำหรับการจัดกิจกรรมในวันนี้ตัวเองหวังว่าการที่ชุมชนช่วยกันในวันนี้ก็เพื่อลูกหลานที่กำลังโตขึ้นมาค่ะจะได้ไม่ต้องลำบากเหมือนพ่อแม่ในทุกวันนี้
คาดหวังก็มีหลายอย่างนะครับได้คาดหวังคืออย่างน้อยๆป่า ก็กลับมานะครับสัตว์น้ำก็กลับมาครับนิเวศระบบนิเวศ ที่มีอยู่เมื่อก่อนมีความหลากหลายของนิเวศอาจจะกลับมาก็ได้ครับ นะครับ แล้วก็ ถึงมันก็ส่งผลไปถึงลูกหลานของชุมชนนี้ด้วยว่าต่อไปนะครับเด็ก ตัวเล็กๆก็สามารถที่จะได้เห็นป่าชายเลนสมบูรณ์เหมือนเดิม เหมือนสมัยที่ผมเคยเห็นนะครับ
สำหรับโครงการพลิกฟื้นคืนผืนป่าชายเลนสู่ชุมชนบ้านทุ่งป่านั้นอย่างยั่งยืนแบบมีส่วนร่วมคุณสุขทวัฒน์ภัทรวรากรผู้อำนวยการสิ่งแวดล้อมสังคมและบรรษัทภิบาล SCG กล่าวว่าเป้าหมายสำคัญคือการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิให้เป็นศูนย์ภายในปี 2550 ซึ่งการปลูกป่าชายเลนนั้นจะเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่ช่วยลดโลกร้อนด้วยการกักเก็บก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ โดยวิธีธรรมชาติหรือต้นไม้สามารถดึงก๊าซคาร์บอนมาใช้เพื่อทำให้ต้นไม้เติบโตผลที่ตามมาจะทำให้เกิดพื้นที่สีเขียวเพิ่มขึ้นเป็นการพลิกฟื้นคืนผืนป่าชายเลนนอกจากนี้ยังได้ร่วมกับชุมชนทำบ้านปลาโดยทำจากวัสดุจากธรรมชาตินำไปโยนลงในลำคลองนอกจากจะช่วยอนุบาลสัตว์วัยอ่อนแล้วยังเป็นที่วางไข่ของสัตว์น้ำอีกด้วยค่ะ
ครับจริงๆก่อนที่เราจะมาเนี่ยเรามีการพูดคุยกับชุมชนนะครับมีการ dialogue ร่วมกันคุยกันร่วม ประชาคมกันนะครับว่าเราจะมีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับผมคิดว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นแค่นั้นเองนะครับจริงๆเราอาจจะมีกิจกรรมอย่างอื่นอีกต่อเนื่องเข้ามานะครับเพื่อให้ชุมชนเกิดความเข้มแข็งในชุมชนแห่งนี้นะฮะกิจกรรมหลายๆอย่างเนี่ยมันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยและมันไม่ยั่งยืนเลยถ้าชุมชนไม่มีส่วนร่วมนะครับอันนี้ก็เป็นความคาดหวังอันดับแรกเลยที่อยากให้เกิดความเข้มแข็งขึ้นในชุมชนนะครับแล้วอนาคตถ้าเกิดชุมชนเข้มแข็งเขาก็สามารถที่จะต่อยอดแล้วก็ดูแลสิ่งที่เราทำในวันนี้ให้ยาวๆต่อไปได้นะครับอันนี้คือจะเป็นความสำเร็จในระยะยาวและก็มีความยั่งยืนนะครับ
สำหรับการพลิกฟื้นคืนผืนป่าชายเลน ในพื้นที่ชุมชนบ้านทุ่งป่านั้น บริษัท SCG หวังว่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยสร้างความสมบูรณ์ของระบบนิเวศ คืนทรัพยากรที่มีค่า เช่นสัตว์น้ำ พันไม้ท้องถิ่น เป็นแหล่งอาหารให้กับพี่น้องชุมชน และยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องในชุมชน ให้มีความยั่งยืนต่อไปค่ะ ดวงคำผินใจถ่ายภาพ สุนิสาแสงระวี 5 อาสาเพื่อประชาชน รายงาน
ไปต่อ